ใครมันจะไปอดใจไหวอะเมื่อมีผลใหญ่ขนาดนี้อยู่ตรงหน้ามะม่วงสายรักแต่แต่ครั้งนี้เนี่ยม่วงจะไม่ได้ขโมยธรรมดานะ เพราะม่วงเนี่ยจะใช้แรคคูนที่ห้าตัวไปขโมยผล <laughs> โอ้โห ไม่เคยเห็น bone blossom ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะทุกคน มีกี่สถานะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอู้หูสิบเอ็ดสถานะ หนึ่งจุดห้าที แบบนี้ก็เสร็จม่วงสายลับอดีต้องโดนแล้วจ้าสามสิบเจ็ด Robux มึงโดนแน่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยบอกแล้วว่าม่วงจะไม่ขโมยแบบใช้ Robux เพราะม่วงมีแรคคูนถึงห้าตัวจะไปขโมยผลนั่นเองทุกคนดูสิเจ้าของสวนมัน เอ เอฟ เค อยู่แบบนี้ก็เสร็จม่วงอะเดมองไว้ลูกผลสีทองอย่าทำให้แม่ผิดหวังนะลูกครั้งนี้ไปค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ready ไปเลยลูกห้าตัวพร้อมแล้วหนึ่งไปเอามาให้แม่ค่ะโอ้โหขโมยผลอะไรมาให้กูเนี่ยเอาไปตัวที่สองไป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 วิ่งตอกแตกไปเลยค่ะไหนดูซิจะได้ผลไหนไปสามตัวมันวิ่งไปแล้วอ๋อผลนี้ใช้ได้อยู่อย่าทำให้แม่ผิดหวังว้ายอู้มาแล้วมึงผลสีทองใหญ่มากเดี๋ยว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 ใหญ่เกินโอ้โอ้โอ้ตายตายโอ้โหมันรักกูจริงมันโอ้ยขึ้นไปอยู่บนผลแล้วโอ้ยแล้วจะเอายังไงเนี่ยโอ้ยอย่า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 ทำพวกโอ้ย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 โอ้เออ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 ตายแล้วมันลากกูไปด้วยโอ้นี่แม่มึงนะเนี่ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าลากกูโอ้ยแม่งลากกูไปด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยและนี่นะคะคือผลประกอบการที่ม่วงได้ผลใหญ่ที่สุดมาแต่ถ้าทุกคนอยากเห็นว่าถ้าม่วงเนี่ยเอาผลที่ใหญ่ที่สุดขนาดนี้เนี่ยลงหม้อไปทำอาหารจะใช้เวลากี่นาทีทุกคนลองทายมาแล้วคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยถ้าอยากเห็นว่าผลจะออกมาเป็นยังไงรอดูคลิปหน้าได้เลย ถ้าไผ่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงสุดเท่หุ่นปานดาราโก้ประไม้ตึงตึงตรงนี้ที่ชอบเด้อว่าวนะก็ไป